เห็นที่ ส่งอัน อยากเอาอีกเครื่องนึงเปิดไม่เปิดแชทเรียบร้อยโอ้พี่โต ถ้ามันเห็นไอ้ตาอีกนะตาบอกเลยว่าตาขี้เตะแน่ของจริงเลยโอ้ทีมบูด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  โอ้ยโอ้โห airdrop ตกตรงนั้นอีกไหลลงน้ำอีก ตาเก็บ airdrop นี้อีกแล้วก็ไปเก็บ airdrop นี้ต่อเลยนะเพราะว่ามันตกมาลงน้ำเหมือนกันเลยเอ้ยเก็บลงน้ำอีก มีอะไรไหม จริงดิโอ้ไม่นะ โอ้นะ โอ้โห ตะว่ายน้ำว่ายน้ำไปกล่องนั้นว่ายน้ำไปกล่องนั้น โอ้ตาว่ายอย่าขึ้นบกอย่าขึ้นบก นะขอร้องเลยอย่าขึ้นบก เออล้อใช้ฝั่งนี้ไปก็ได้ล้อใช้ฝั่งนี้ไปก็ได้ เฮ้ยเสียวจังเสียวโดนคนยิงหัวแตกเนี่ยแหละ มุมนี้ด้วยโอ้ นั่นแหละตาเดินไป airdrop ตรงนั้นเดินไป airdrop ตรงนั้นเออวิ่งไปก็ได้ โอ้ เชื่อค่ะ เชื่อหน่อยเถอะวิ่งไป airdrop กล่องข้างล่างอ่ะ แล้วเราค่อยอ้อมขึ้นเขาเพราะว่ามันต้องสู้กันอยู่บนเขา ไอ้เหี้ยเรียบ ข้างบนยิง มันจ่อลงมา ไอ้เหี้ย MOZ ไอ้ตี้ไอ้คนละตี้คนละตี้โอ้โห เหลือตัวเอ้ยเหลือสองตัวนี่ว่า เราได้ที่สามอ่ะที่สี่ดิ สามหรือสี่ ขอเล่นอีกตาเดียวขอเล่นอีกตาเดียวนะเล่นอีกตาหนึ่ง